ติดไฟราวข้างแล้วนะครับผม แจ่มเลย เอาแค่ข้างละสองดวงก่อนนะ หัวท้าย ตรงกลางกับท้ายนะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ คือมองจากด้านหลังเนี่ยมันไม่กินตา แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเห็นชัด เวลาเราถอยเวลาเราเลี้ยวมุมด้านข้างเรามองเนี่ย มันจะได้เห็นพื้นที่พื้นไง ช่วยได้เยอะเลยทีเดียว คือมองอย่างนี้มันอาจจะมองสว่างนะ แต่จริงๆแล้วในสายตาข้างนอกที่มองไปเนี่ย มันไม่กินตาเลยนะครับ โอเคอยู่ โอเคอยู่ นะ นี่ แจ๋วครับ แจ๋ว ติดข้างเนี่ยช่วยได้เยอะมากเลยนะ มันส่องล้อ มันส่องล้อด้านท้าย เวลาเราถอยแบบกลัวเบียดกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะช่วยได้มาก ประมาณนี้นะครับผม ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ